คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ก็น่าสงสารมากๆ เด็กผู้หญิงอายุเพียงแค่ 13 ปีเท่านั้นนะครับ น้องถูกลูกพี่ลูกน้องครับ เป็นเด็กผู้ชายอยู่บ้านเดียวกัน ขืนใจ น้องอยู่กับคุณตาคุณยาย แต่ที่สุดแล้วคุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ตัดสินใจบอกไม่ยอมความแน่นอนต่อให้เป็นญาติกันก็ตาม ทางพม.ของจังหวัดเองนะครับ ก็ต้องมาให้ความช่วยเหลือนะครับ เหตุการณ์นี้คุณแม่มาร้องสื่อครับ บอกว่าลูกสาวอายุ 13 ปี ถูกลูกชายของคุณป้าอายุ 17 ปีข่มขืน
ค่ะ
เรื่องราวเนี่ยเกิดมานานเป็นปีแล้ว คุณแม่ทนไม่ไหวครับ พาลูกสาวมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนที่จังหวัดอุดรธานี ขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวที่บอบช้ำทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ลูกสาวเองก็ทนไม่ไหวครับ ถึงขั้นต้องหนีไปอยู่กับเพื่อนที่ตำบลอื่นเลยนะฮะ
ค่ะคืออย่างนี้คุณผู้ชมคะทางคุณแม่เนี่ยทำงานอยู่ที่พังงาก็เลยฝากลูกสาวให้คุณตาคุณยายเลี้ยงที่บ้านดุงจังหวัดอุดรธานีมาตั้งแต่เล็กๆละค่ะเพิ่งมารู้ความจริงว่าลูกสาวเนี่ย
ครับ
กลางวันค่ะ
ถูกส่งโรงพยาบาลจากอาการ
กลางวัน
ครั้งแรกอ่ะเขาเข้าไปกลางวันกลางคืน
ผิดปกติที่ถูกข่มขืนกระทำชำเราแม่เองก็เค้นถามความจริงจากลูกลูกก็ยอมรับว่า
กลางคืน กี่ทุ่ม
ประมาณเที่ยงคืน
ลูกชายของป้าเมายาบ้าพังประตูบุกเข้าไป
ตีหนึ่ง
ห่างกัน
ข่มขืนแล้วก็ใช้ความรุนแรงทำให้ร่างกายของลูกสาวบอบช้ำ
4-5ปีใช่ไหม ได้เรียนหรือว่าได้เรียน
แต่หนูยังไม่เรียนเลยค่ะ
และสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดก็คือคนในครอบครัวทั้งคุณตาคุณยายแล้วก็ป้ากลับเข้าข้างผู้ก่อเหตุและไม่ต้องการให้มีการแจ้งความดำเนินคดีทั้งที่ลูกสาวของแม่เนี่ย คือเจ็บทั้งกายทั้งใจด้วยนะเพราะว่าถูกข่มขืนค่ะ
ครับ
ใจค่ะบ่แม่นบ่เสียใจเสียใจ ที่ปกป้องหยังลูกบ่ได้
อืม แม่คือบ่เอาลูกไปอยู่นำซั้นน่ะค่ะ
คือตอนนี้เสียวมาเพราะว่ารับบ่ได้อีหลีเพราะตอนนี้เราบ่มีผู้ใด บ่มีญาติไผเลยตากับยายก็บ่ซอยหยังให้เพิ่นพาไปแจ้งความเพิ่นก็บ่เอา
บังคับค่ะ
บังคับแบบไหน
แบบว่าแบบบีบคออะไรแบบนี้ค่ะ
อืม กลัวไหมลูก
กลัวค่ะ
อืม เคยขอพี่ไหมขอพี่ดูอย่าทำหนูนะอะไรขออะไรก็ แล้วพี่โดเขาว่าไง
พี่เขาก็ไม่พูดอะไรพี่เขาก็ทำเลยค่ะ
อืมเมายาไหมลูก
ไม่ค่ะพี่เขาเสพยาเสพติด
โอ้ยสงสารจังเลยอะนะ
โอ้ย ฟังแล้วแบบ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วคุณตาคุณยายก็เลือกที่จะปกปิดความผิดให้หลานชายไง
คือเข้าใจนะว่าคุณตาคุณยายรักนะคนนึงก็หลานสาวอีกคนนึงก็หลานชายแต่ว่าสิ่งที่หลานชายทำหากว่าทำจริงๆนะ
ใช่
ถือว่าเป็นการกระทำที่ทารุณแล้วก็มีความผิดตามกฎหมายด้วยนะ
ครับ
ต้องเห็นใจน้องผู้หญิงนะ
ถูกต้องล่าสุดนะฮะทางพม.จังหวัดอุดรนะครับก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเดี๋ยวจะนำตัวน้องผู้หญิงอายุ
ครั้งแรกอ่ะเขาเข้าไปกลางวันกลางคืน กลางคืน
13 ปีคนนี้ไปตรวจร่างกายเพิ่มเติมประสานให้ตำรวจติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ
ประมาณเที่ยงคืน
อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ